อ่าเนี่ยนะครับ แม้จะขาย ebay Amazon นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เนี่ยก็ส่งผ่าน ดี เอช แอล ได้ลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะครับ จังหวัดระนองเนี่ยจริงๆไม่มีสาขา ดี เอช แอล นะครับ แต่ว่านี่ ดี เอช แอล เขาจะใช้ใช้เคอรี่นะครับ เนี่ยเคอรี่มารับให้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับ ตรงนี้เคอรี่ก็จะมารับจากเรา แล้วก็ไปส่งที่ ดี เอช แอล เอ่อ Express International ที่สมุทรปราการนะครับ แล้วก็เขาก็จะติดต่อส่งไปหาลูกค้าทั่วโลกเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อย่างผมตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่ระนองสอนออนไลน์ สอนผ่าน Skype ขายของส่งต่างประเทศเนี่ยนะครับ เราก็สามารถส่งจากที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่กรุงเทพที่เดียวนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยการขาย ebay Amazon นะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องส่งของด่วนอะไรประมาณนี้ ดี เอช แอล ก็สามารถรับได้ทั่วทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีสาขา ดี เอช แอล ก็ได้นะครับ นี่อันนี้เรากรอกตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกจะ พนักงานเคอรี่ให้เรากรอกจนเราคล่องแล้วเราก็เลยขอเอกสารตัวนี้เข้ามานะฮะ ช่วยเขากรอกให้เขาหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ถุงระวังตรงระวังแตกอะไรเทปนี่ก็ไม่ต้องปริ้นเองนะครับ ก็สะดวก ตัวนี้เพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะ เพิ่งรู้เนี่ยไม่ไม่ไม่รู้มาก่อนเลยสำหรับผมอะ พอเห็นปุ๊บถูกใจนะฮะ นี่ซัดมา ซัดมาแบบ นี่เลย นะฮะ ใช้เยอะ <laughs> ซื้อมาเยอะมาก เอาให้มันคุ้มไปเลยนะฮะ นี่มีทั้งแบบใสนะฮะ ส่วนที่ไม่ได้ใช้แล้วซื้อมาเหมือนกันนะครับ เฮ้ยไม่แพงนะ ลังนี้ เจ็ดสิบสองม้วนนะครับ ซื้อมา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะฮะ เอาแบบมีระวังแตกระวังอะไรด้วยนะครับ ฝากเข้า นะฮะ ก็ ทำดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นะฮะ โควิดไปไหนไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราขายของออนไลน์เนี่ยนะครับ เราก็ สามารถที่จะหาเงินนะฮะ หาเงินวันละเป็นพันๆบาทได้จากการขายของออนไลน์ได้เลยครับ